คนส่วนใหญ่แพ้ ไม่ใช่เพราะไม่เก่ง แต่แพ้ตั้งแต่วิธีคิด โดยที่ตัวเองไม่รู้ โลกนี้ไม่ได้ให้รางวัลกับคนพยายามที่สุด แต่มอบให้คนที่คิดถูก และลงมือได้นานกว่า คลิปนี้จะพาคุณรู้จัก 3 ความคิดสำคัญ ที่ทำให้คุณแตกต่าง และทิ้งห่างคน 90% แบบเงียบๆ ถ้าคุณอยากชนะระยะยาว โดยไม่ต้องเก่งกว่าทุกคน คลิปนี้คือคำตอบ 1. คิดระยะยาวในวันที่คนอื่นคิดแค่วันนี้ โลกใบนี้ไม่ได้ให้รางวัลกับคนที่เร็วที่สุด แต่ให้รางวัลกับคนที่ยืนได้นานที่สุด ในวันที่คนส่วนใหญ่ตื่นขึ้นมาแล้วถามตัวเองว่า วันนี้จะสบายขึ้นได้อย่างไร คนส่วนน้อยกำลังถามคำถามที่ยากกว่า ว่าวันนี้ฉันควรทำอะไร แม้มันจะไม่สบาย เพื่อให้ชีวิตในอนาคตไม่ต้องติดอยู่กับคำว่าจำเป็น การคิดระยะยาวไม่ใช่เรื่องเท่ ไม่ได้ดูหล่อในสายตาใคร และแทบไม่มีใครปรบมือให้ในวันที่คุณเริ่มต้น แต่สิ่งนี้เองที่แยกคนธรรมดา ออกจากคนที่หลุดออกจากวงจรเดิมของชีวิต ความสบายระยะสั้นมันหวาน มันล่อตาล่อใจ และมันมาเร็ว แค่เลื่อนหน้าจออีกนิด แค่ผัดวันประกันพรุ่งอีกครั้ง แค่บอกตัวเองว่าเดี๋ยวค่อยเริ่มก็ได้ ความรู้สึกดีจะเกิดขึ้นทันที แต่ราคาที่ต้องจ่ายคือเวลา และเวลานี่แหละ คือทรัพยากรเดียวที่ไม่มีใครซื้อคืนได้ คน 90% ไม่ได้ล้มเหลวเพราะเขาโง่กว่า แต่ล้มเหลวเพราะเขาเลือกสิ่งที่ง่ายกว่า ในทุกวันเล็กๆ โดยไม่รู้ว่าการเลือกเล็กๆ ซ้ำๆนั่นกำลังสร้างชีวิตทั้งชีวิตให้เขาอยู่ คนที่คิดระยะยาวเข้าใจความจริงข้อนี้อย่างลึกซึ้ง เขารู้ว่าชีวิตไม่เปลี่ยน เพราะการตัดสินใจครั้งใหญ่ไม่กี่ครั้ง แต่เปลี่ยนเพราะวินัยเงียบๆที่ไม่มีใครเห็น เขายอมตื่นเช้า ในวันที่ไม่มีใครบังคับ ยอมอ่านในวันที่คนอื่นดู ยอมฝึกในวันที่ไม่มีใครเชียร์ ยอมเงียบในวันที่คนอื่นอวด เขาไม่ได้พิเศษกว่าใคร แต่เขาซื่อสัตย์กับเป้าหมาย มากกว่าความรู้สึกชั่วคราวของตัวเอง การยอมลำบากวันนี้ ไม่ใช่การทรมานตัวเอง แต่มันคือการเคารพตัวเองในอนาคต มันคือการบอกกับตัวเองว่า ชีวิตฉันมีค่ามากพอ ที่จะไม่แลกมันกับความสบายราคาถูก มันคือการเข้าใจว่า ความเหนื่อยที่เลือกเอง กับความเหนื่อยที่จำเป็นต้องทน ในวันที่ไม่มีทางเลือก มันไม่เหมือนกันเลย ความเหนื่อยวันนี้พาคุณไปข้างหน้า แต่ความเหนื่อยจากการหนีความลำบาก จะดึงคุณกลับมาที่จุดเดิม ซ้ำแล้วซ้ำเล่า หลายคนบอกว่าการคิดระยะยาวมันยาก ใช่ มันยาก เพราะมันต้องต่อสู้กับตัวเองทุกวัน ต้องชนะเสียงในหัวที่บอกว่า พอแค่นี้ก็ได้ ใครๆเขาก็ทำกัน ต้องทนกับความไม่แน่นอน ต้องทำสิ่งที่ยังไม่เห็นผล และต้องเชื่อในตัวเอง ในวันที่ยังไม่มีหลักฐานอะไรเลย แต่นั่นแหละคือด่านคัดกรอง คนส่วนใหญ่ถอยตรงนี้ ไม่ใช่เพราะไปต่อไม่ได้ แต่เพราะไม่อยากอดทนอีกแล้ว ความจริงคือ คุณไม่ต้องเก่งกว่าคนอื่น คุณแค่อดทนได้นานกว่า ในโลกที่ทุกคนรีบ โลกนี้จะเป็นของคนที่ไม่รีบ ในวันที่คนอื่นเปลี่ยนเป้าหมายทุกเดือน คุณยืนอยู่กับสิ่งเดิมอย่างมีสติ ในวันที่คนอื่นต้องการผลลัพธ์ทันที คุณยอมสร้างรากให้ลึกก่อน นั่นคือความได้เปรียบที่แทบไม่มีใครมองเห็น แต่ทรงพลังที่สุด คนที่ชนะในระยะยาวไม่ใช่คนที่ไม่เคยท้อ แต่คือคนที่ท้อแล้วไม่เลิก เขาเข้าใจว่า ความรู้สึกหมดไฟไม่ได้แปลว่ามาผิดทาง มันแค่แปลว่า คุณกำลังทำสิ่งที่ยากพอจะเปลี่ยนชีวิต เขาไม่ถามว่าทำแล้วเหนื่อยไหม แต่ถามว่าถ้าไม่ทำ อีก10 ปีข้างหน้าจะเสียใจแค่ไหน ชีวิตอิสระไม่ได้เกิดจากโชค แต่มาจากการสะสมการตัดสินใจที่ถูกต้อง ในวันที่ไม่มีใครเห็น อิสระทางเวลา อิสระทางความคิด อิสระในการเลือกชีวิต มันถูกสร้างจากเช้าที่คุณไม่อยากลุก จากวันที่คุณอยากหยุด จากคืนที่คุณเหนื่อยแต่ยังไม่ยอมแพ้ ทุกหยดเหงื่อวันนี้ คือกำแพงที่ปกป้องคุณจากชีวิต ที่ถูกบังคับในวันหน้า เมื่อคุณเริ่มคิดระยะยาว คุณจะหยุดถามว่าคนอื่นคิดยังไง และเริ่มถามว่าชีวิตแบบไหนที่คุณอยากตื่นมาเจอทุกเช้า คุณจะหยุดแข่งกับคนทั้งโลก และเริ่มแข่งกับตัวเองเมื่อวาน คุณจะเข้าใจว่าความเงียบ ความสม่ำเสมอ และความอดทน คือภาษาลับของความสำเร็จ ถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่ากำลังเดินคนเดียว เหนื่อยโดยไม่มีใครเห็น และช้ากว่าคนอื่น ขอให้รู้ไว้ว่า คุณอาจกำลังอยู่บนเส้นทางเดียว กับคนที่ไปถึงก่อนหน้าแล้วทั้งนั้น อย่าดูถูกความพยายามเล็กๆ ที่คุณทำทุกวัน เพราะมันกำลังสร้างตัวตนใหม่ให้คุณอย่างเงียบๆ สุดท้ายแล้ว ชีวิตไม่ได้ถามว่าคุณเริ่มจากตรงไหน แต่ถามว่าคุณไม่ยอมแพ้ตอนไหน ถ้าคุณยังเลือกคิดระยะยาว ในวันที่โลกทั้งใบชวนให้คิดแค่วันนี้ แค่คุณอดทนได้นานกว่า คุณก็ชนะไปแล้วครึ่งหนึ่ง และครึ่งที่เหลือ เวลาจะเป็นคนพาคุณไปถึงเอง 2. โฟกัสการพัฒนาตัวเอง ไม่เสียเวลากับการพิสูจน์ตัวเอง โลกทุกวันนี้เสียงดังมาก ดังจนหลายคนเผลอเชื่อว่า ถ้าไม่อธิบาย ไม่แก้ตัว ไม่แสดงตัวตนออกไป คนอื่นจะไม่เห็นคุณค่า แต่ความจริงที่เงียบกว่านั้นคือ คนที่มัวแต่พิสูจน์ตัวเองให้คนอื่นดู มักไม่มีเวลาพอจะสร้างตัวเองให้แข็งแรงจริงๆ เพราะพลังชีวิตทั้งหมดถูกใช้ไปกับการเอาชนะสายตา ความคิด และคำพูดของคนรอบข้าง แทนที่จะใช้มันกับสิ่งเดียว ที่ควรค่าแก่การเอาชนะมากที่สุด นั่นคือตัวคุณเองในเวอร์ชั่นเมื่อวาน การพัฒนาตัวเองไม่ใช่เรื่องหวือหวา ไม่มีเสียงปรบมือ ไม่มีใครเห็นในช่วงแรก มันคือการกลับบ้านมาเหนื่อยๆ แล้วเลือกเรียนรู้แทนการระบาย มันคือการยอมรับว่าตัวเองยังไม่เก่งพอ แล้วลงมือฝึกโดยไม่ต้องประกาศให้โลกรู้ มันคือการอดทนกับความเงียบ ความช้า และความไม่แน่ใจ โดยไม่รีบหาคำยืนยันจากใครสักคนว่า เรามาถูกทางแล้วหรือยัง คนที่เข้าใจสิ่งนี้จะหยุดเสียเวลาพิสูจน์ตัวเอง เพราะเขารู้ว่าผลลัพธ์คือคำอธิบายที่ดังที่สุด คนส่วนใหญ่ใช้พลังไปกับการเอาชนะคนอื่น แข่งว่าใครเก่งกว่า ใครสำเร็จเร็วกว่า ใครดูดีกว่าในสายตาสังคม แต่การแข่งแบบนี้ไม่มีวันจบ เพราะจะมีคนที่เก่งกว่า รวยกว่า และไปไกลกว่าเสมอ มันคือสนามแข่งที่ทำให้คุณเหนื่อย โดยไม่เคยชนะจริง และยิ่งคุณจ้องมองคนอื่นมากเท่าไหร่ คุณจะยิ่งห่างจากเส้นทางของตัวเอง มากขึ้นโดยไม่รู้ตัว คนที่ชนะจริง เลือกสนามแข่งที่แตกต่าง เขาไม่ถามว่าวันนี้ฉันดีกว่าใคร แต่ถามว่าวันนี้ฉันดีกว่าเมื่อวานหรือยัง เขาไม่เสียพลังไปกับการเถียงว่าใครถูกใครผิด แต่เอาพลังทั้งหมดไปฝึกฝน ปรับปรุง และเติบโต เขารู้ดีว่า การเอาชนะตัวเองเพียงหนึ่งก้าวในแต่ละวัน มีค่ามากกว่าการเอาชนะคนอื่น100 ครั้ง แต่ไม่เปลี่ยนชีวิตอะไรเลย การเอาชนะตัวเองไม่ใช่เรื่องง่าย มันต้องเผชิญหน้ากับข้ออ้าง ความขี้เกียจ ความกลัว และความไม่มั่นใจที่อยู่ในตัวเรามาตลอด มันต้องยอมรับความจริงบางอย่างที่เจ็บ ว่าเรายังอ่อน ยังไม่เก่ง ยังต้องเรียนรู้อีกมาก แต่คนที่กล้าเผชิญความจริงนี้ จะเป็นคนที่ไม่มีใครหยุดได้ในระยะยาว เพราะเขาไม่หลอกตัวเอง และไม่ฝากคุณค่าของชีวิตไว้ในคำพูดของใคร ยิ่งคุณเงียบและเก่งขึ้น โลกจะเริ่มเปลี่ยนท่าที คนที่เคยมองข้ามจะเริ่มมองใหม่ คนที่เคยสงสัยจะเริ่มเงียบเอง เพราะความสามารถจริง ไม่ต้องการเสียงโฆษณา มันยืนอยู่ได้ด้วยตัวมันเอง เหมือนภูเขาที่ไม่ต้องตะโกนว่าตัวเองสูง แต่ใครก็ตามที่มองมาก็รู้สึกถึงความยิ่งใหญ่ได้ โดยไม่ต้องอธิบาย ความเงียบของคนที่พัฒนาตัวเอง ไม่ใช่ความเงียบของคนแพ้ แต่เป็นความเงียบของคนที่กำลังสร้างบางอย่าง ที่ใหญ่เกินกว่าจะเสียเวลาอธิบาย มันคือความเงียบที่เต็มไปด้วยวินัย ความสม่ำเสมอ และความอดทน มันคือการเลือกทำงานในเงามืด เพื่อให้วันที่ออกมาอยู่กลางแสง ไม่ต้องพูดอะไรเลย คนอื่นจะพูดแทนคุณเอง หลายคนเสียเวลาไปทั้งชีวิต เพื่อให้คนอื่นยอมรับ แต่ลืมถามตัวเองว่า ฉันยอมรับตัวเองหรือยัง คนที่โฟกัสการพัฒนาตัวเอง จะไม่วิ่งไล่การยอมรับ เพราะเขาสร้างรากฐานความภูมิใจ จากการลงมือทำจริง ทุกคืนที่เขารู้ว่าตัวเองพยายามเต็มที่ ทุกเช้าที่เขารู้ว่าตัวเองไม่หนีจากหน้าที่ นั่นคือการยอมรับจากภายใน ที่มั่นคงกว่าคำชมใด ๆ จากภายนอก เมื่อคุณหยุดพิสูจน์ตัวเองให้คนอื่นดู คุณจะมีอิสระมากขึ้น อิสระที่จะผิดพลาด อิสระที่จะเรียนรู้ อิสระที่จะเติบโตในแบบของตัวเอง คุณไม่ต้องรีบ ไม่ต้องเปรียบเทียบ และไม่ต้องกดดันตัวเอง ให้เป็นในสิ่งที่ยังไม่พร้อมจะเป็น ชีวิตจะเบาขึ้น แต่แข็งแรงขึ้นในเวลาเดียวกัน การพัฒนาตัวเอง คือการลงทุนที่ผลตอบแทนไม่เคยโกงคุณ มันอาจไม่เห็นผลทันที แต่ทุกวันมันจะสะสมอยู่ในตัวตนของคุณ อยู่ในวิธีคิด วิธีตัดสินใจ และวิธีรับมือกับชีวิต จนวันหนึ่งคุณจะหันกลับไปมอง แล้วแทบไม่เชื่อว่า ตัวคุณในวันนี้ เคยเป็นคนที่ลังเลและไม่มั่นใจขนาดนั้นมาก่อน ถ้าวันนี้คุณกำลังเงียบ กำลังโฟกัส กำลังทำงานกับตัวเองในมุมที่ไม่มีใครเห็น ขอให้รู้ว่านี่ไม่ใช่การหลบหนีจากโลก แต่มันคือการเตรียมตัวเพื่อกลับออกไป ยืนในโลกอย่างแข็งแรงกว่าเดิม ไม่ต้องรีบให้ใครเข้าใจ ไม่ต้องเร่งให้ใครยอมรับ เพราะเวลาจะทำหน้าที่ของมันอย่างซื่อสัตย์เสมอ สุดท้ายแล้ว คนที่ชนะไม่ใช่คนที่เสียงดังที่สุด แต่คือคนที่ไม่หยุดพัฒนาตัวเองในวันที่ไม่มีใครดู โฟกัสกับการเติบโต ปล่อยให้ผลลัพธ์พูดแทนคุณ และเมื่อถึงวันนั้น คุณจะเข้าใจอย่างลึกซึ้งว่า การเอาชนะตัวเองวันละนิด คือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต 3. ลงมือทำแม้ยังไม่พร้อม ไม่มีใครพร้อมจริงๆในวันเริ่มต้น และถ้าคุณรอวันที่รู้สึกพร้อม วันนั้นอาจไม่มีวันมาถึง ชีวิตไม่ได้ถูกออกแบบมาให้เรา เข้าใจทุกอย่างก่อนลงมือ แต่ถูกออกแบบมาให้เรา เข้าใจผ่านการลงมือทำต่างหาก คนจำนวนมากติดอยู่กับคำว่ารอ รอให้มั่นใจ รอให้เก่ง รอให้พร้อม โดยไม่รู้ว่าการรอคือการตัดสินใจแบบหนึ่ง และมันกำลังตัดโอกาสของตัวเอง ออกไปอย่างเงียบๆทุกวัน ความมั่นใจไม่ใช่จุดเริ่มต้น แต่เป็นผลลัพธ์ มันเกิดหลังจากคุณทำผิด ล้มเหลว แก้ไข และทำซ้ำ ไม่มีใครตื่นเช้ามาแล้วมั่นใจ ในสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อน แต่คนที่เริ่มก่อนจะได้เปรียบ เพราะเขาได้เรียนรู้ก่อน ได้พลาดก่อน และได้เข้าใจความจริงของสนามจริง ก่อนคนที่ยังคิดวนอยู่ในหัว 90% ของคนใช้ชีวิตอยู่ในโหมดซ้อม พวกเขาซ้อมคิด ซ้อมวางแผน ซ้อมจินตนาการ แต่ไม่เคยลงสนามจริง พวกเขาอยากให้ทุกอย่างชัดเจนก่อน ทั้งที่ความชัดเจนไม่มีวันเกิดในห้องคิด ความชัดเจนเกิดในสนามที่เต็มไปด้วย ความไม่แน่นอน เต็มไปด้วยความผิดพลาด และเต็มไปด้วยบทเรียนที่ไม่มีในตำรา คนที่เริ่มก่อน ไม่ได้เก่งกว่า แต่กล้ากว่า กล้าที่จะยอมดูไม่ดีในช่วงแรก กล้าที่จะยอมโง่ต่อหน้าคนอื่น กล้าที่จะยอมรับว่าตัวเองยังไม่รู้ แล้วใช้การลงมือ เป็นครูสอนชีวิต เขาเข้าใจดีว่า การเริ่มต้นที่ไม่สมบูรณ์ ดีกว่าการรอคอยความสมบูรณ์แบบที่ไม่มีอยู่จริง หลายคนกลัวการเริ่ม เพราะกลัวล้ม กลัวพลาด กลัวถูกตัดสิน แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่านั้น คือการมองย้อนกลับไปแล้วรู้ว่า เราไม่เคยให้โอกาสตัวเองได้ลองเลย ความล้มเหลวจากการลงมือ ยังสอนอะไรบางอย่าง แต่ความเสียใจจากการไม่เริ่ม มันเงียบและกัดกินใจไปตลอดชีวิต ความได้เปรียบของคนที่เริ่มก่อน คือเวลา เวลาที่ใช้สร้างทักษะ เวลาที่ใช้ปรับตัว และเวลาที่ใช้สะสมประสบการณ์ ในขณะที่คนอื่นยังลังเล คนที่เริ่มก่อนกำลังสะสมความเข้าใจ แบบที่ไม่มีทางลัดได้ ความเข้าใจที่มาจากการเจอปัญหาจริง แก้ปัญหาจริง และเติบโตจริง ชีวิตไม่ให้รางวัลกับคนที่คิดถูกที่สุด แต่ให้รางวัลกับคนที่ลงมือแก้ไขเร็วที่สุด คนที่เริ่มก่อนจะมีโอกาสปรับเส้นทาง เขาอาจเริ่มผิด แต่เขาไม่ติดอยู่กับความผิดนั้น เพราะการลงมือทำเปิดโอกาสให้เรียนรู้ และเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา ในขณะที่คนที่ยังไม่เริ่ม ไม่มีอะไรให้แก้ ไม่มีอะไรให้พัฒนา นอกจากความกลัวที่เพิ่มขึ้นทุกวัน ความชัดเจนไม่เคยเกิดจากการคิดซ้ำๆ แต่มาจากการทำแล้วเห็นผลลัพธ์จริง ทำแล้วรู้ว่าอะไรใช่ อะไรไม่ใช่ ทำแล้วเข้าใจตัวเองมากขึ้น การลงมือทำคือกระจกที่สะท้อนความจริงของชีวิต มันบอกคุณว่า คุณถนัดอะไร คุณควรไปทางไหน และคุณต้องเติบโตตรงจุดไหนต่อ คนที่รอความพร้อม มักคิดว่าคนที่สำเร็จมั่นใจตั้งแต่แรก แต่ความจริงคือ ทุกคนเริ่มจากความไม่มั่นใจเหมือนกัน ต่างกันแค่ว่า บางคนยอมให้ความไม่มั่นใจเป็นข้ออ้าง ในขณะที่บางคนยอมให้มันเป็นเพื่อนร่วมทาง ในช่วงเริ่มต้น การลงมือทำแม้ยังไม่พร้อม ไม่ได้แปลว่าไม่คิด แต่แปลว่าไม่ติดกับการคิดจนไม่ได้ทำ มันคือการยอมรับว่า เราจะเรียนรู้ระหว่างทาง ไม่ใช่ก่อนออกเดินทาง และเส้นทางนี่แหละ จะค่อยๆสร้างความพร้อมให้เราเอง ถ้าวันนี้คุณยังลังเล ยังรอ ยังคิดว่าตัวเองไม่เก่งพอ ขอให้จำไว้ว่า ไม่มีใครเก่งพอสำหรับการเริ่มต้น มีแต่คนที่เริ่มต้นแล้วค่อยๆเก่งขึ้น ความได้เปรียบไม่ได้อยู่ที่ใครคิดดีกว่า แต่อยู่ที่ใครกล้าก้าวก่อนหนึ่งก้าว สุดท้ายแล้ว ชีวิตจะไม่ถามว่าคุณมั่นใจแค่ไหนก่อนเริ่ม แต่จะถามว่าคุณกล้าพอไหมที่จะเริ่มทั้งที่ยังไม่มั่นใจ ถ้าคุณลงมือทำวันนี้ แม้ยังไม่พร้อม ความชัดเจนจะค่อยๆปรากฏขึ้นเอง และวันหนึ่งคุณจะขอบคุณตัวเองในวันนี้ ที่ไม่รอให้พร้อม แต่เลือกที่จะเริ่ม คนที่ชนะคน 90% ไม่ใช่คนที่รีบ แต่คือคนที่คิดเป็น อดทนเป็น และเลือกถูกทุกวัน 3 ความคิดนี้จะทำให้คุณตัดสินใจดีขึ้น เหนื่อยน้อยลง และเดินไปข้างหน้าได้ไกลกว่าคนส่วนใหญ่ แบบไม่หลงทาง ถ้าคุณเริ่มใช้ตั้งแต่วันนี้ เกมชีวิตจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป สุดท้ายนี้ ถ้าชอบฟังคลิปแนวนี้ ฝากกดไลค์กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ ช่อง Mindset ที่เริ่มจากศูนย์ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ